จะจัดทำรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย โดยกระบวนการที่ประชาชนมีส่วนร่วม คณะรัฐมนตรีที่นำโดยเศรษฐาทวีสินแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นศึกษาแนวทางการทำการประชามติ ซึ่งใช้เวลาไปสามเดือน จากนั้น รัฐสภาส่งคำร้องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความจำเป็นในการทำประชามติ ซึ่งใช้เวลาไปอีกสี่เดือน และคณะรัฐมนตรีชุดที่แล้วก็เสนอร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ให้รัฐสภาพิจารณา ซึ่งใช้เวลามาแล้วห้าเดือน ก็ยังไม่เสร็จ ทั้งที่สามทั้งที่สามกระบวนการที่ได้ทำไปพร้อมกันได้ แต่ กลับถูกเลือกทำทีละอย่าง แสดงถึงความไม่จริงใจ ที่จะเร่งการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เกิดขึ้นจริง
มาถึงเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเปลี่ยนหน้าไป และเหลือเวลาอีกเพียง สองปีแปดเดือน ของรัฐบาลชุดนี้จะหมดลง หากเดินตามแนวทางเดิมที่จะต้องทำประชามติสามครั้ง และใช้คำถามที่มีเงื่อนไขไม่ให้แก้ทุกหมวดทุกมาตรา ไม่มีทางที่รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจะเสร็จทันมีผลบังคับใช้ก่อนการเลือกตั้งครั้งหน้า
หากคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ภายใต้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ต้องการที่จะแก้ไขความล่าช้านี้ก็ยังพอจะเป็นไปได้ ที่จะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จทันก่อนการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่หนทางที่จะเป็นไปได้เหลือวิธีการเดียวเท่านั้น คือ หนึ่ง ไม่ต้องทำประชามติครั้งแรกที่เปลืองเวลาและไม่มีกฎหมายใดบังคับให้ทำ สอง เริ่มกระบวนการเปิดสภาแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ให้มีการจัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรโดยทันทีซึ่งทำได้ทันที สาม คณะรัฐมนตรีเร่งรัดกระบวนการได้โดยการเสนอ ร่างจัดตั้งสสรฉบับของคณะรัฐมนตรีเองซึ่งทำได้ทันที
รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเข้าสู่อำนาจมาพร้อมกับกลไกของวุฒิสภาจากการแต่งตั้ง และศาลรัฐธรรมนูญจากคณะรัฐประหาร หนทางเดียวที่จะยืนหยัดถึงความเป็นรัฐบาลเพื่อประชาธิปไตยคือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน เพื่อรื้อถอนกลไกที่มีปัญหาทั้งหมดเท่านั้น หากคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ไม่ได้ดำเนินการตามแนวทางนี้ภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้า ก็เท่ากับท่านทราบอยู่แล้ว และจงใจที่จะไม่พยายาม จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้แล้วเสร็จตามที่เคยประกาศไว้
ทั้งนี้ขั้นตอนที่สองและสามที่จะเริ่มการจัดตั้งสสรไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นด้วยคณะรัฐมนตรีเท่านั้น แต่สามารถเริ่มต้นโดยประชาชนได้ หากคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ไม่ริเริ่มด้วยตัวเอง เราอาจจะต้องเข้าชื่อประชาชน ห้าหมื่น ชื่อ เพื่อเสนอกระบวนการที่เป็นไปได้นี้ ด้วยมือของประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ เรามีความกังวลเป็นอย่างยิ่งว่า ตอนนี้กระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อาจจะไม่ทัน และเราเสนอต่อคณะรัฐมนตรีว่า ขอไม่ต้องทำประชามติครั้งแรกก็ได้ไม่จำเป็นต้องผูกพันตามมติคณะรัฐมนตรีชุดที่แล้วอีกต่อไปนะครับแล้วให้คณะรัฐมนตรีเร่งเสนอร่างแก้ มาตราสองร้อยห้าสิบหกตั้งสสร ตั้งสสร ตั้งสสรโดยเร็วที่สุดนะครับ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายและเป็นหนทางเดียวที่เราจะมีรัฐธรรมนูญใหม่ภายในรัฐบาลฉบับภายในรัฐบาลชุดนี้นะครับก็โดยสรุปประมาณนี้นะครับอันนี้มีแจกข้างหน้านะครับขอบคุณพี่น้องเครือข่ายทุกท่านมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ข้อต่อไป
ขอบคุณเพื่อนๆเครือข่ายทุกคนค่ะที่วันนี้มาร่วมแสดงเจตนารมณ์ไปด้วยกันนะคะ
ครับ ก็
ก็
จากนี้ก็จะถึงเวลา